เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม น้องคนหนึ่งเอ่อคุณสุชาคุณสุทธิชาตินะครับถามมานะครับซึ่งไม่เป็นครับพี่สอน bid หน่อยได้ไหมครับขออนุญาตไม่ได้สอน bid นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องยื่นเอกสารนะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วมันยื่นไม่ยากหรอกปกติก็ใช้ประวัติเข้าไปในประวัติย่อถ่ายเอ่อถ่ายเดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน โปรไฟล์ ส่งยื่น ไอ ดี เข้าไปนะครับผมกดสมัครปกติทั่วไปนะแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของเขานะครับผมในการสมัครนะครับจากนั้นมันสามารถ activity ได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มันทำกันได้นะ ประเด็นก็คือราคามันมันมันโดดเกินไปผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะครับเพราะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่รักหงนะแต่ราคาที่ bid เนี่ย มันมันมัน มันแพงเกินไปอ่ะเราไม่รู้ว่าของที่เราจะได้คืออะไรกันแน่นะครับผมซึ่งเขาไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนั้นที่ ความชัดเจนที่เขาบอกเขาไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นนะครับว่าเฮ้ยเขาเราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งมัน มันโอกาสมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้คือว่าเขาจะเอาไป support supporting อ่า foundation นะครับผมของลิเวอร์พูลนะอันนี้คือแน่นอนที่สุดนะครับผม อันอื่นไม่มีอะไรบอกเลยอาจจะเป็นเอ่อของรางวัลที่อาจจะได้อาจจะเป็นเอ่อ ลายเซ็นอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ ในความคิดของผมอย่างเงี้ยบางบางบางคนที่แบบเอ่อฤดูกาลหน้าอาจจะไม่อยู่อย่างเงี้ยมันเขาอาจจะแบบ มันอาจจะไม่มีมูลค่าเหลือนะครับในความคิดของผมนะคืออย่างแบบนาบีเกต้าอย่างเงี้ยหรือออกเล็กแชมเบรนอย่างเงี้ยอาจจะแบบมูลค่าจากหกร้อย bid เนี่ยกลายเป็นแบบเหลือศูนย์ก็ได้นะครับผมซึ่งต้องทำใจตรงส่วนนี้ด้วยนะคือในการเข้า Discord ของเขาเนี่ยมันอาจจะเข้าได้แน่นอนแหละมันเข้าได้อยู่แล้วสำหรับคนที่ซื้อนะครับผมคนที่ bid นะแต่ราคา bid มันนี่คือวันที่สามสิบนะครับผม อีกสองวันในการ bid นะสามเอ็ด หนึ่งนะครับผมค่อนข้างที่จะสูงมากคือเพียงแค่คุณสมัครให้เรียบร้อยนะคุณก็สามารถเข้ามา bid ได้ปกตินะครับผมเพราะมันสตาร์ทอ่าช่วง วันพรุ่งนี้นะครับผมเอ่อสองสองทุ่มนะใน เอ่อบวกลบประมาณนี้แหละ คือผมไม่ได้ทำให้ดูเพราะผมไม่ได้ไอ้นี่นะครับไม่ได้ยื่นไอ้ตัวเอกสารนะไม่ทันได้ละเอาจริงยื่นไม่ทันสำหรับตัวผมนะฮะ เพราะว่า ต้องขับไปเอาที่อื่นนะครับผมเซ็งนิดหน่อยนะฮะ แต่ สำหรับใครที่ ประมูลไม่ทันมันมีตัวเลือกให้คุณครับในการซื้อฮะ ใช่ครับอย่างที่คุณเห็นครับคุณสามารถที่จะซื้อได้นะครับผมในอัตราส่วนนะครับที่เกิดขึ้นก็คือเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ ใช่คุณฟังผมไม่ผิดเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ แน่นอนที่สุดฮะ คุณมี NFT ที่เป็น support เหมือนกันครับ Energy ที่เกิดขึ้นนะครับในการใช้งานเหมือนกันครับผมเพียงแต่ว่าถูกกว่าเยอะนะฮะ และแน่นอนที่สุดว่าถ้าคุณอยากจะร่วมประมูลก็แล้วแต่คุณนะครับผมอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับไม่ใช่สิทธิ์ของผมที่ไปกล่าวกายคุณก้าวก้าวกายคืออะไรวะก้าวก่ายคุณนะครับผมแล้วแต่คุณนะอันนี้ก็ใส่ full name payment delivery delivery นะครับผมทุกอย่างใส่ให้หมดนะฮะก็จบนะครับผมไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อย่างนี้ใส่เข้าไปนะฮะ อืม อ๋อประเทศไทยหายไปไหนวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่หว่านี่มัน ง่วงนอนง่วงนอนเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็ continue payment นะครับผมก็ใส่บัตรของเราไปก็กดซื้อปกติครับผมอันนี้คือกดซื้อนะ ซึ่งมันมีความเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยกับการ bid นะครับผมเพียงแต่ผมไม่แนะนำอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะไม่แนะนำจริงเพราะว่าถ้า เกิดสอนไปแล้วแบบซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่พอไม่ภูมิใจในสิ่งที่ได้มามันผมรู้สึกแย่นะแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะครับผมในการที่จะบอกอย่างนั้นนะแต่ถ้าคุณอยากจะขวนขวายดูวิธีการในการทำคล้ายๆกันครับผมและแน่นอนที่สุดนะย้ำเตือนเสมอไม่แนะนำนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงว่าของที่ได้รับจริงๆเนี่ยมันมีเพียงแค่เข้า Discord ของเขาอย่างเดียวหรือเปล่านะครับผมถ้าเข้า Discord ของเขาอย่างเดียวเนี่ย มัน อืม มันแทบจะไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลยนะ คือมันอาจจะเป็นการวัดใจอะแต่เป็นการวัดใจที่มันไม่มีบอกรายละเอียดมากมากกว่าเดิมอะผมก็เลยแบบ ขอผ่านดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าอยากจะอยากจะได้นะแต่ต้องขอผ่านจริงนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ลองมาศึกษาเพิ่มเติมดูไม่ผิดนะครับผมที่คุณจะเข้ามาดูในโลก NFT นะครับผมแต่ โดยส่วนตัวแล้วณเวลานี้ณปัจจุบันนี้ผมยังไม่เห็นถึงอ่า รายละเอียดที่มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เกิดขึ้นใน Limited Edition ที่เขาบอกนะครับผมว่า เขาจะมีอะไรบ้างนะครับที่เขาจะได้เราจะได้รับกลับมานะนอกจากเข้า Discord ของเขานะครับผม ประมาณนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ